เหมือนเดิมค่ะ วันนี้บอกไว้ก็มีค่ะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
นมัสการ
สาธุ จ้า
เมื่อคืนวันคุยอยู่เลย อยู่ด้วยกันอยู่เลยอยู่
มาต้อนรับหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อก็เลย แจกปัจจัยให้ไว้เณรไว้ใช้ น้องเณรมายืนรับหลวงพ่อ